คุณโมคุณโมคุณโม กลัวมากเลยติดเอฟเฟกต์อ่ะน่ากลัว
คุณผู้ชมคะในช่วงนี้เจ๊จะขอพาคุณผู้ชมมาที่กองถ่ายละครเรื่องอุบัติร้ายอุบัติรัก ซึ่งในวันนี้มีการถ่ายทำฉากดราม่าหนักหน่วงซึ่งทำให้นางเอกอย่างโมต้องเสียน้ำตาเยอะมาก
คุณโมคุณโม คุณโม
ดูสิคะ ร้องไห้แล้ว ร้องไห้อีก ร้องไม่หยุด แนะ ยังไม่หยุดร้อง
ไม่เป็นไรแต่ระวังให้ดี จับไว้
โธ่ ร้องซะจนต้องใช้ช้อนประคบให้ตาหายบวมกันเลยทีเดียว นี่สินะจุดจบของนางเอกเจ้าน้ำตาอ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 า
บอกตัวเองซ้ำๆเลิกทำเป็นคนเจ้าน้ำตา
คุณผู้ชมคะ ฉากต่อไปเป็นฉากที่พระเอกจะต้องโยนโทรศัพท์ลงจากชั้นสองของบ้านงานนี้จึงต้องเกณฑ์ทีมงานครึ่งกองมารอรับโทรศัพท์นั้น ซึ่งครั้งแรกรับพลาด ครั้งที่สอง ก็ยังพลาดอยู่ โธ่ จำนวนคนไม่ช่วยอะไรเลยเหรอคะคุณพี่
ไม่เหมือนตอนซ้อม
อ้าวเฮ้ยไม่เหมือนที่คุยกันไว้นี่นะ
คุณผู้ชมคะและเนื่องจากฉากที่ถ่ายทำกันในวันนี้เป็นฉากดราม่า จึงทำให้บรรยากาศในกองถ่ายเต็มไปด้วยความเครียด กินกันไม่หยุดขนาดเนี่ย โทษนะคะ อันนี้ไม่ทราบว่าเกิดจากความเครียดหรือเกิดจากความหิวกันแน่คะเนี่ย
ของอีฝรั่งหน่อยจ้า
คุณผู้ชมคะหลังจากที่นักแสดงแต่ละคน ได้กินอาหารแก้เครียดไปเรียบร้อยแล้ว ทุกคนก็รีบกลับมาตั้งหน้าตั้งตาทำงานต่อทันที
คือ
เอ๊ะ ให้คงยังทำงานไม่ได้หรอกค่ะคุณผู้ชม เพราะแต่ละคนจะต้องนวดต่ออีก เอ๊ะโทษนะคะ กินเสร็จแล้วก็นวดต่อ ไม่ทราบว่าวันนี้จะมาทำงานหรือมาพักร้อนกันแน่คะคุณเนาะอ๋อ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 
ให้เธอไปพัก พัก พักกันสักก่อนให้รู้แน่นอน
คุณผู้ชมคะหลังจากที่ทุกคนได้สติว่าวันนี้ต้องมาทำงาน ทุกคนจึงเตรียมตัวถ่ายทำฉากต่อไป โดยฉากนี้เป็นฉากที่โมจะต้องติดเอฟเฟกต์โดนยิงด้วย ซึ่งโมนั้นก็ดูจะมีอาการหวาดกลัวอยู่ไม่ใช่น้อย
กลัว กลัวมากเลยติดเอฟเฟกต์อ่ะน่ากลัว
เมื่อถึงเวลาถ่ายทำจริงโมก็ดูจะยิ่งกลัวหนักมากกว่าเดิม
ทุกคน ไปเช็ดเฟอร์นิเจอร์ก่อนมาเช็ดโม ระวังโดนเสาบ้านเขา
เอ๊ะเดี๋ยวนะคะโม สรุปไอ้ที่ว่ากลัวกลัวเนี่ยคือกลัวเฟอร์นิเจอร์เขาจะพัง ไม่ได้กลัวตัวเองจะเจ็บหรือคะเนี่ย โธ่แม่คุณ คงกลัวจะต้องหารค่าซ่อมเฟอร์นิเจอร์ใช่ไหมคะคุณเนาะอ๋อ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 ง
ทุกคนไปเช็ดเฟอร์นิเจอร์ก่อนมาเช็ดโม